วัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าการขนถ่ายวัสดุเนี่ยเขาต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และอุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุมันเป็นยังไง วันนี้เรามีรู้เล็กๆน้อยๆมา ให้พูดถึงกันค่ะ อุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายการจัดเก็บควบคุม ปกป้องวัสดุ สินค้าประเภท ต่างๆ และตลอดกระบวนการผลิต การกระจายการบริโภคและการจำกัด สามารถแยกเป็นประเภทต่างๆ จำแนกได้ตั้ง 4 ประเภทน่ะ ได้แก่อะไรบ้าง เราลองไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อุปกรณ์ขนส่ง อุปกรณ์ขนส่งใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่น ระหว่างสถานที่ทำงาน ระหว่างท่ารถไถและ พื้นที่จัดเก็บ เป็นต้น พานลำเลียง สายพานลำเลียงคืออะไร สายพานลำเลียงเมื่อมีการเคลื่อนย้ายวัสดุบ่อยๆ ระหว่างจุดเฉพาะบนเส้นทางที่กำหนด และเมื่อมีปริมาณการไหลเวียนเพียงพอเพื่อปรับการลงทุนของสายพานลำเลียงแบบตายตัว สายพานลำเลียงประเภทต่างๆ ก็แยกจำแนกไปอีกนะคะ แบบ โหลดต่อหน่วยหรือโหลดจำนวนมาก รถเครนนะคะ รถเครนใช้ในการขนส่ง สินค้าบน เส้นทางแปรผันค่ะ แนวตั้งและแนวนอน ภายในพื้นที่จำกัด และเมื่อมีปริมาณการไหลเวียนไม่เพียงพอหรือไม่สม่ำเสมอ ซึ่งทำให้การใช้สายพานลำเลียงไม่สมเหตุสมผลค่ะ เครนให้ความคล่องตัวและการเคลื่อนที่มากกว่าสายพานลำเลียง เนื่องจากน้ำหนักบรรทุกได้ที่ได้รับนะคะ จะแตกต่างกันไปในรูปแบบและน้ำหนัก เครนมีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนย้ายน้อยกว่ารถ บรรทุกอุตสาหกรรม รถบรรทุกอุตสาหกรรมนะคะ รถบรรทุกอุตสาหกรรม คือรถบรรทุกที่ไม่ได้รับอนุญาตในการ เดินทางบนถนน รถบรรทุกอุตสาหกรรมใช้เพื่อเคลื่อนย้ายวัตถุไปตามเส้นทางที่ปรับเปลี่ยนได้ และเมื่อมีปริมาณการไหลเวียนไม่เพียงพอ หรือไม่ สม่ำเสมอ ซึ่งทำให้การใช้สายพานลำเลียงไม่สามารถพิสูจน์ได้ ในความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายมากกว่าสายพาน ลำเลียงและเครน เนื่องจากไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับพื้นที่ที่ควบคุมและใช้ ให้การ เคลื่อนไหวในแนวตั้ง หากรถบรรทุกมีความสามารถในการยก รถบรรทุกอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ สามารถจำแนกได้ หลายประเภท รถบรรทุกมือนะคะ รถบรรทุกมือซึ่งเป็นรถบรรทุกอุตสาหกรรมประเภทที่ง่ายที่สุด ไม่สามารถขนย้ายหรือวาง ซ้อนพาเลทได้ ไม่ใช้กำลังไฟฟ้าและกำหนดให้ผู้ปฏิบัติงานต้องเดิน ให้พาเลทยกลอยขึ้นสูงมากพอที่จะเคลียร์พื้นที่การเดินทางครั้งต่อไปหรือไว้สถานที่ต่อไปค่ะ รถลากจูงไฟฟ้า เป็นเครื่องจักรขนาดเล็กที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่และดึงของที่หนักกว่าตัวมันเองได้อย่างมากค่ะ อุปกรณ์จัดการด้วยมือมักใช้เพื่อช่วยในการขนย้ายสิ่งของที่มีขนาดเล็กลงอุปกรณ์ขนาดใหญ่อาจมีปัญหา อุปกรณ์จัดการด้วยมือเช่น รถลากพาเลน รถเข็นและรถกระสอบ สามารถเป็นส่วนสำคัญของการจัดการวัตถุลานลาดนะคะ ทางลาดสนาม ซึ่งบางครั้งเรียกว่าทางลาดเคลื่อนที่เป็นทางลาดโลหะ รถยกสามารถขึ้นไปทางลาดได้ อุปกรณ์จัดตำแหน่งนะคะ อุปกรณ์จัดตำแหน่งใช้เพื่อจัดการวัตถุในตำแหน่งเดียว สามารถใช้ในการ ทำงานเพื่อป้อง กันปรับทิศทางบรรจุรถถ่ายหรือจัดการวัตถุเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องสำหรับการจัดการ การขนส่งหรือการจัดเก็บในภายหลัง อุปกรณ์สร้างภาระต่อหน่วยนะคะ หรืออุปกรณ์สร้างโหลดต่อหน่วย ใช้เพื่อจำกัดวัตถุเพื่อรักษาความสมบูรณ์ เมื่อใช้งานบรรทุกชิ้นเดียวระหว่างการขนส่งและสำหรับการจัดเก็บหากวัตถุสามารถยืดเก็บใช้สำหรับเก็บหรือ บัฟเฟอร์วัสดุ ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง การออกแบบอุปกรณ์จัดเก็บแต่ละประเภท พร้อมกับการใช้งานในออกแบบคลังสินค้าแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างการลดต้นทุนการจัดการโดยทำให้วัสดุเข้าถึงได้ง่ายและการใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดค่ะ เป็นไงบ้างคะกับ อุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์หรือคอมเมนต์ก็ได้นะคะนี้พอแค่นี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย